สวัสดีครับ จากเพจผักเชียงดาสมุนไพรวันนี้เราจะมาแนะนำผักเชียงดากันนะครับ หลายท่านยังไม่รู้จักผักเชียงดานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าผักเชียงดาคืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำให้นะครับ ผักเชียงดานะครับ ได้ชื่อว่าเป็นสมุนไพรผักพื้นบ้านนะครับ เป็นราชินีสมุนไพรผักพื้นบ้านของทางภาคเหนือเลยนะครับ ด้วยสรรพคุณของเขานะครับ และความอร่อยของผักเชียงดานะครับ หลายท่านที่เคยได้ทานนะครับ ก็จะรู้สึกว่าโอ้มันอร่อยมากนะครับ ผักเชียงดาสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เช่นยอดนะครับ เอามาผัดน้ำมันหอยนะครับ ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ ผัดไข่ก็คือดัมเบิลวันเลย แกงใส่ปลาแห้งนะครับแบบทางเหนือนะครับ ซึ่งวิธีทำเราทำไว้ให้แล้วใน EP เก่าๆ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ต้นผักเชียงดานะครับ ปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ ปลูกและโตได้ทั่วประเทศนะครับ ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลื้อยเนี่ยก็คือ เขาจะต้องมีหลักนะครับ เพื่อที่จะพันขึ้นไป แต่สามารถทำให้เป็นพุ่มได้นะครับ พุ่มเตี้ยเนี่ยก็คือเด็ดยอดบ่อยๆนะครับ เขาก็จะแตกยอดออกตามที่เขา ถูกเด็ดออกไปนะครับ เขาก็จะแทงยอดอยู่เตี้ยๆอย่างนั้น แต่ก็ต้องมี ไม้หลักนะครับ เสียบไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็มัดเขาไว้กับไม้หลักนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเป็นหลักยึด นะปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์ 087-1577899 Line ID 061-7878210 นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ต้นผักเชียงดานะครับ มีงานวิจัยรองรับนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ รองรับโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เข้าไปเสิร์ชดูได้นะครับว่าประโยชน์ของผักเชียงดามีอะไรบ้าง หลักๆก็คือแก้เบาหวานนะครับ เป็นผักฆ่าน้ำตาล เพราะว่าในเชียงดาเนี่ยมี กรดจิมินิกสูงนะครับซึ่งจะไปกระตุ้นการทำงานของอินซูลินนะครับ ดังนั้นเขาก็จะช่วยในการลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ และ ประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายนะครับบำรุงตับอ่อนนะครับ แล้วก็โอ้โหเรื่องเลือดอะไรพวกนี้นะครับ เยอะมากเยอะจนผมจำไม่ได้เลยนะครับ เยอะไปหมดนะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์ 087-1577899 น้องตัวนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ต้นพันธุ์เรานะครับ เราส่งทั่วประเทศนะครับนี่เราจะส่งเป็นระบบล้างราก ระบบล้างรากส่งยังไงนะครับ เราจะส่งรากลำต้นและใบนะครับ จะไม่มีดินไปนะครับ เพราะว่าเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งแล้วก็ บางคนกลัวว่าจะไม่รอดนะครับเราขายมา10ปีเราขายเป็นเจ้าแรกในประเทศนะครับเราขายมาหลักแสน เกือบโอ้โหหลายแสนต้นนะครับ รับประกันนะครับว่ามันรอดนะครับ นะวิธีส่งนะครับเราก็จะแพ็คถุงนะครับเราจะแพ็คถุงอย่างนี้นะครับ การแพ็คถุงนะครับ แล้วก็เราก็จะปิดปากถุงนะครับเขาก็จะควบอยู่ในนี้นะครับความชื้นก็จะไม่หายไปนะครับ แล้วจะอยู่ในนี้ได้ประมาณ7วันนะครับพออยู่ได้7วันไปถึงลูกค้าก็แค่เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาดิน เตรียมดินนะครับใส่ถุงดำหรือใส่ตะกร้าหรือจะเตรียมดินปลูกไว้ก็ได้ แต่แนะนำนะครับให้เตรียมถุงดำไว้ก่อนเพื่อที่จะ เอาต้นลงไปชำนะครับเอาไปลงไว้แล้วพักไว้ในที่ร่มเนี่ยประมาณ 7-15 วันแล้วค่อยลงปลูกนะครับต้นผักเชียงดาชอบแดดจัดนะครับชอบน้ำนะครับแต่ฤดูนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงเพราะว่าตาม ฤดูตามนิสัยของเขานะครับในฤดูหนาวเขาจะทิ้งใบนะครับ แต่แก้ได้โดยการรดน้ำบ่อยๆนะครับรดน้ำให้บ่อยใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงเช่นปุ๋ยสูตร 2577 นะครับปุ๋ยสูตร 2577 แล้วก็ปุ๋ยคอกสลับกันไปนะครับชอบ ขี้วัวก็ชอบนะครับ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบอินทรีย์ได้เลยนะครับทนมากนะครับ แมลงรบกวนน้อยมากนะครับจะเจอก็แค่เพลี้ยนะครับก็ใช้กลุ่มสมุนไพรอินทรีย์เนี่ยพ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ของเรามีหน้าสวนนะครับอยู่ใกล้ๆมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับขายเป็นเจ้าแรกนะครับในประเทศเลยนะครับเราขายออนไลน์เจ้าแรกในประเทศ มาเป็น10ปีนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ส่งของให้นะครับเราขายมานะครับเบอร์โทรที่เราใช้มา17ปีนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับต้นตายต้นเน่าต้นมีปัญหาระหว่างขนส่งผมส่งให้ใหม่ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเลยนะครับแค่ลูกค้าสั่งมาแต่ว่าเราที่เรามีขั้นต่ำเพราะว่าเราต้องวิ่งมาเอาของไปส่งให้ไกลนิดนึงนะครับมันก็เลยต้องมีขั้นต่ำไม่งั้นเราไม่คุ้มส่งนะครับต้นนะครับสามารถปลูกใกล้ๆกันได้เลยนะครับระยะปลูกก็ประมาณ50 เซนก็ได้นะครับหรือประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่พื้นที่ลูกค้ามีมากมีน้อยนะครับถ้าห่างหน่อยเขาก็จะโตได้ค่อนข้างดีนะครับเนาะ นะใครสนใจ 0871577899 น้องตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเราจะเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ